ปั๊มลม ETP รุ่น ETP 2065 ใช้งานง่ายแค่เสียบปลั๊ก หัวสูบ 2 สูบขนาด 65 มิล ทำให้ปั๊มลมได้ไว คอจ่ายลมมาพร้อมเซฟตี้วาล์วทองเหลืองแท้ มอเตอร์รอบเร็ว 3 แรงม้า แรงดัน 8 บาร์ หรือ 120 ปอนด์ ถังบรรจุลม 100 ลิตร ผลิตได้มาตรฐาน ถังหนา แข็งแรง ทนต่อทุกสภาพการใช้งาน เคลื่อนย้ายสะดวกสบาย ราคาเพียง 12,900 บาท รับประกันคุณภาพ 1 ปี สนใจสินค้าแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทาง inbox ได้เลย เคลื่อนย้ายสะดวกสบาย